วันนี้มาพบกับโฟก KR Smart Car ที่สาขาราชบุรีครับวันนี้ วันนี้จะมาจัดโปรโมชั่นครับกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้ตัวท็อปเลยทีเดียวครับผมกับ Mitsubishi Triton ครับคันนี้เป็น Triton Plus สองจุดสี่ จี ที แคปยกสูงครับ ปี สองพันสิบเก้า ที่สำคัญครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้อีกด้วยครับผม และเรามาเปิดราคาสุดพิเศษกับวันนี้ครับ เพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ มาเดี๋ยวมาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยครับผม ด้านหน้าครับ ดีไซน์ใหม่ทันสมัยแน่นอนครับ ชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับผม มีงานโครเมียมโดยรอบแบบนี้ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอยู่คู่กันในโคมเดียวกันนะ อ่ะด้านข้างครับ ก็สีตัวรถดูไว้แล้วนะ สีเดิมรอบคันครับ นี่กันชนไม่อ้าแน่นอนครับผม สีบางๆครับ ล้อแม็กเดิมจากศูนย์ ส่วนเรื่องยาง เปลี่ยนใหม่แล้วสี่เส้น ยางใหม่ปียี่สิบห้าเลยนะ ล้อแม็กขอบสิบแปดเดิมจากศูนย์ครับผมบันไดข้างไม่ให้เรียบร้อยครับ กันศาสตร์ติดตั้งมาแล้ว แล้วก็ที่สำคัญครับ มีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกที่ตรงประตูให้อีกด้วย รุ่นปุ่มสตาร์ทตัวท็อปนั่นเอง อ่า เป็นตัวแคปเปิดกว้างๆเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะดูข้างในครับ นี่ดูนี้ก่อน เพจกระดาษยังอยู่นะ ก็รักษาดีๆหน่อย เริ่มจะยุ่ยแล้ว <laughs> นะครับ นี่ตรงนี้อยู่ครบทุกอย่าง โอเคครับ แล้วก็จะมีพวกเก็บ detail งานหนัง แล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังพวกนี้นะครับผม พวกชุดปุ่มสตาร์ทนะครับ ใช้งานง่าย เดี๋ยวอธิบาย option อีกทีนึงนะครับ อ่ะ ด้านหลัง สีบางแน่นอนนะครับ เดิมๆเลย แล้วก็ช่วงล่างพ่นกันสนิมมาแล้วนะครับ นี่เลขจะซีทุกอย่างอยู่ครบครับ โอเค แม็กไลเนอร์เบิกของใหม่นะครับผม ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นี่ยาวๆแบบนี้เลยนะ ไฟเหมือนปาเจโร่เลยครับ แล้วก็มีกล้องถอยครับ กันชนท้าย อ่า นี่ไฟสวยๆครับผม แล้วก็ตรงนี้ของเดิมจากศูนย์ก็ยังอยู่ครับ รับประกันว่าไม่มีเคลมด้านหลังมาแน่นอน ช่วงล่างสักหน่อยครับผม ช่วงล่างเดิมครับ ไททันตัวสูงแหนบจะอยู่บนเสื้อเพลานะครับ รอยยางอะไรมีให้พ่นกันสนิมแล้วเรียบร้อย ส่วนท่อเดิมเปล่าเอ่ย อ่า ท่อเดิมๆนะครับ ทุกอย่างเดิมทั้งหมดเลย โอเค มาดูด้านนี้กันต่อครับ ด้านนี้ครับ เหมือนกันเลย นี่สติ๊กเกอร์อยู่ครบ สีบางๆครับ ช่วงลงช่วงล่างนี่ดูแลให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม สีสวยนะ สีออกส้มๆนะครับ ไม่ถึงกับส้มส้มแบบปี๊ดๆอะส้มแบบชาไทยชาไทย อ่า ชาเย็นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูโครงสร้างตรงนี้นิดนึงครับผม แล้วเดี๋ยวจะได้ไปสตาร์ทรถด้านนู้นให้ดูกันนะครับ งบประมาณสี่แสนกว่าบาทคุ้มแน่นอนครับผ้ายงผ้ายางนี่แถมให้หมดเลยนะครับผม คันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์แล้วนะถ่ายน้ำมันเกียร์ที่ศูนย์แล้วแล้วก็ถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย แล้วเรียบร้อย นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวให้ใบไปศึกษากัน มาครับผม เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ ง่ายนิดเดียวแต่ว่ารุ่นนี้เบาะยังเป็น ปรับธรรมดาอยู่นะยังไม่ได้ไปปรับไฟฟ้าเลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับนี่ เลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โล โอเคครับแล้วก็มีเป็นระบบ ควบคุมความเร็วนะครับระบบมัลติฟังก์ชันอ่าพวงมาลัยวงหนังสวยๆแบบนี้นะครับด้านนี้ก็เห็นกันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น จอเครื่องเล่นแบบทัชสกรีนนะครับใส่แผ่นวิทยุ ทุกอย่างได้ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็นี่เป็นกล้องถอย อ่ะกล้องถอยแล้วก็จะมีกล้องด้านข้างติดแต่ว่ารถก็คือเปิดประตูอยู่นะ หรือถ้าจะกดดูกล้องหน้ากดได้ที่พวงมาลัยนะครับกดปุ๊บอ่ะกล้องหน้าก็จะแสดงผลนะครับกล้องด้านข้างก็ติด หรือจะดูแบบดูมุมอับทางด้านซ้ายก็กดดูได้แบบนี้โอเค ระบบแอร์ครับปรับ manual ได้ปรับ auto ได้อ่า ตัวดับรถอัตโนมัตินะครับผมช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี นะครับช่องชาร์จไฟเกียร์ออโต้ใช้งานง่าย ได้เกียร์ได้ด้วย นะครับ โอเคสำหรับคอนโซลด้านหน้าครับคันนี้ เลี่ยมๆเลยไม่มีร่องรอยขูดขีดใดๆนะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าอ่านี่เก๋แบบลดโล slow slow แต่ว่าพอดีมีของอยู่มันก็จะลงเร็วนิดนึงแล้วก็เป็นสมุดคู่มือนะครับอยู่ในนี้ครบเลย โอเค อ่ะเบาะหนังแท้โรงงานครับสวยๆเลยนี่รีโมทกุญแจนะครับ ก็คันนี้ด้านบนอาจจะมีตำหนิเล็กๆนะครับเหมือนเขาน่าจะเคยเจอมาที่เหลือก็สะอาดนะครับผมมีแค่ตำหนิตรงนี้นิดเดียวที่เหลือก็ ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีพร้อม ใช้งานนะครับไปเดี๋ยวไปดู เครื่องยนต์กันต่อนะครับ สำหรับมิตซูเทอร์โบมันก็จะวีดๆหน่อยนะ นะครับ นี่เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ MIVEC Clean Diesel นวัตกรรมรุ่นใหม่ของมิตซูครับ แรงมากกว่าเดิมประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมนะครับน็อตฝาอยู่เหมือนเดิมนี่คันนงคันหน้าทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมครบครับ อ่ะรับประกันได้เลยว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนครับผม ในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์นะครับแอร์ไฟแบตเตอรี่ทุกอย่างมีรับประกันให้หมดเลยครับก็ ฝากกันไว้ด้วยครับท่านใดที่กำลังมองหากระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้ตัวท็อปท็อปนะครับ ฝาก Mitsubishi Triton สองพันสิบเก้า คันนี้ไว้ด้วยครับผม ได้เป็นตัว จี ที เลยนะ กับราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สนใจครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ KR Smart Car ทุกๆ ช่องทางครับผม ชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาแนะนำกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ